สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับพรุ่งนี้นะครับของเซิร์ฟ Global สำหรับเกม Mobile Suit Gundam ยู ซี นะครับ มันก็จะมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ของวันที่ หก ธันวาคมนะครับมีอัปเดตมาเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราไม่ได้มาพูดถึงอัปเดตนะครับ จะมาแจ้งเตือนเพื่อนๆนิดนึงก่อนนะครับ ว่าใครที่ยังเคลียร์พวก mission หรือว่า quest ต่างๆไม่ครบนะครับ ของกิจกรรม ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า Peach Montage นะครับ Prologue Live Intertwined สองเนี่ย แล้วก็ใครที่แบบอยากจะสุ่มตู้กาชานะ เดี๋ยวต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าเนี่ย มันก็จะเป็น patch ใหม่แล้วนะ อย่างแรกนะครับในส่วนของตู้กาชานะ มันก็จะหมดเวลาในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา แปดโมงห้าสิบเก้า นะ ทั้งในส่วนของตัว Limited นะครับเซต้ากันดั้มนะ ใครที่อยากสุ่มเพิ่มบ้างเพิ่มดาวต่อเนี่ย ก็รีบสุ่มนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพดาวด้วยนะ Transcendent นะครับ มันน่าจะฟรีถึงแค่พรุ่งนี้นะครับ แปดโมงห้าสิบเก้า เท่านั้นนะ ก่อน แปดโมงห้าสิบเก้า นะ เก้าโมงเป็นต้นไปนี่คือหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้ Pilot นะครับ คามิลบิดันด้วยนะ ก็สามารถสุ่มได้ถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยต้องไปรอหลุด rate หลุด rate นะจากตู้ limited ตู้อื่นแล้วนะครับ เพราะว่าตัว limited เนี่ยจะไม่เข้าตู้ธรรมดานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ จี ทรี Gundam นะ ก็จะหมดเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า ของวันที่ หก ธันวาเหมือนกันนะครับ รวมถึง Pilot อามูโร่ด้วยนะอามูโร่สีน้ำเงินนะครับ สายยิงระเบิดนะครับ อ่าสี่ตู้นี้จะหมดเวลาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ใครที่ยังอยากสุ่มหรือว่ามีเพชร แล้วก็แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะไปสุ่มตู้ถัดไปอย่างเงี้ย สามารถมาอัดก่อนได้นะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงชะตา <laughs> ว่าจะได้หรือไม่ได้นะ เพราะว่า rate ออกยากเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า Peach Montage Prologue Live Intertwined นะครับ ใครที่ยังอยากเก็บฉายาอยู่เนี่ย ก็สามารถเก็บได้ถึงเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือฉายาอันนี้นะสีเงินเงินเนี่ย Bishop Plan นะครับ สำหรับตัวที่จะเอาลงผ่านได้เนี่ย ที่แนะนำตอนนี้มันมีอยู่ สาม ตัวที่ผ่านชัวร์ๆนะครับ ก็คือ เป็นซาคุทูแต่ว่าต้อง ห้า บ้าง ห้า ดาวนะครับ มันถึงจะหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ตัวที่ผ่านง่ายๆอีกตัวหนึ่งนะ ที่ของผมตอนนั้นทำคลิปผ่านให้ดูก็คือ ดิกาซี่นะครับ สาม บ้าง แต่ว่าต้อง custom ไปถึง เก้า นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ S Gundam นะครับ มีหลายหลายคนเขาแนะนำว่า S Gundam หนึ่ง ดาวเนี่ย ก็สามารถผ่านได้นะ ก็เดี๋ยวเราไปกดให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนหุ่นนิดนึงนะ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้คือจะผ่านชัวร์นะครับก็คือห้าบ้างห้าดาวผมว่า custom ประมาณเจ็ดหรือแปดก็ผ่านแล้วล่ะเพราะว่ามันจะมีในส่วนของ skill ตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยหลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้มันเริ่มมาหลบ เจ็ดสิบห้า ใส่โมดูลหลบสักอันนึงก็หลบได้แล้วนะครับ นะถ้าใส่สองอันนี้ก็แทบจะหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับแล้วก็ให้พีชมอนทานขับ แค่นี้ก็จะผ่านนะครับ สำหรับซาคุทูเนาะ อ่ะก็ลงไปชนแบบนี้เลยนะครับ
メシモンターニュ出撃します。
คือถ้าตามปกติแล้วเนี่ยตัวซาคุทูนะถ้าเลือดไม่ลดจากการโดน ulti เนี่ยมันก็แทบจะหลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เนี่ยคือไม่โดนเลยนะ อันนี้ใส่โมดูลหลบมาอันเดียวเองด้วยนะแต่อย่างที่บอกนะครับมันต้องห้าบ้างห้าดาวนะครับ แล้วก็ซาคุหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะที่ฟาร์มได้นะครับตัวนั้นก็รู้สึกว่าจะหลบได้เหมือนกัน นะครับหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อ่ะที่ผ่านชัวร์ๆก็คือตัวนี้นะครับใครที่ปั้นมา กับซาคุหนึ่งนะครับ อันนั้นก็จะผ่านได้ชัวร์ๆนะครับ
父のようなパイロットになります。
แต่ว่าต้องห้าบ้างห้าดาวนะ ในส่วนของ Legacy นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้ว สามบ้างนะครับใส่โมดูลหลบสองอัน สามบ้างสามดาวโมดูลหลบสองอัน custom เก้านะครับก็จะผ่านได้ แต่ว่าหลายรอบนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวลองเอา Legacy ลงให้ดูนะครับ รู้สึกว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนโมดูลมาด้วย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองแบบนี้ดูกันละกัน คือ Legacy เนี่ยผมแนะนำว่าต้องติดโมดูลสองอันนะครับที่เป็นหลบหมดเลยนะ ยิ่งหลบเยอะยิ่งจะผ่านง่ายนะครับ จะเอาแบบสู้ประชิดหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะมันได้หมดนะครับแล้วแต่
メシモンターニュ。
อันนี้ของผมมันห้าดาวมาแล้วนะครับก็ คิดว่าน่าจะหลบได้ดีขึ้นหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบซาคุทูนะครับ โอ้ยังถือว่าโดนเยอะนะเนี่ย อ่ะตัวนี้น่าจะต้องรีหลายรอบนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องใส่โมดูลหลบเยอะๆนะครับถึงจะผ่าน ตัวนี้ต้องรีหา อาร์ เอ็น จี หลายรอบนะครับ ทีเดียวไม่ผ่านนะ
我々の敗北です。
อันนี้เรามาลองให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจไปจัดแต่งโมดูลอีก <laughs> ลองไปดูในคลิปย้อนหลังก็ได้นะ ใน channel นะครับ search ไปว่า วิธีผ่าน quest ไอเนี่ย ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า พิทมอนทานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัว S Gundam นะครับ S Gundam เนี่ยแนะนำว่าใส่เป็นโมดูลยิงกับเพิ่มเลือดนะครับ คือต้องต้องยิงแรกเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ หา อาร์ เอ็น จี รอบมันรอบที่แบบเรายิงมันแล้วแบบพอหลบได้บ้างนะ ก็จะฆ่ามันตายนะครับ
ヘッシュモンターニュ。
ตัวนี้ก็ต้องรีบ่อยหลายรอบอยู่เหมือนกัน มันจะไม่ง่ายเหมือนซาคุสองกับซาคุหนึ่งนะ อันนั้นจะแบบเล่นยังไงก็ผ่านนะครับ อ่ะตัวนี้จะเน้นเรื่องการยิงแรกนะ วัดกันที่ damage นิดนึงนะครับ แล้วก็หา อาร์ เอ็น จี รอบที่มันถือ saber เข้ามาแบบนี้ ทีนึง อ่า อันนี้ก็จะผ่านได้นะ หนึ่งบ้างหนึ่งดาวนะครับ S Gundam custom เก้าเหมือนกันนะครับ
私も父のようなパイロットになります。
รู้สึกว่า Legacy จะผ่านยากสุด อันนั้นต้องแบบ custom เก้านะ แล้วก็ อาจใช้โมดูลหลบนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องหารอบที่มันแบบ
任務達成です。
หลบได้เยอะๆหน่อยนะครับ ก็ถึงจะผ่านได้ S Gundam หนึ่งดาวง่ายง่ายกว่า Legacy นะครับ อ่าแล้วก็ ซาคุสองได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ก็คือ ใครที่มีซาคุหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าบ้างห้าดาว รู้สึกว่าจะมีเพิ่มหลบเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Transcendent อ่ะตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดห้าดาวปุ๊บเนี่ย มันจะหลบเหมือนซาคุทูเลย คือเพิ่มหลบมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่โมดูลหลบอีกอันหนึ่งนี่ หรือสองอันเนี่ยก็แทบจะหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวนี้ นะเพียงแต่ว่า มันต้องแบบสุ่มได้ซ้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเช็ค Transcendent ของเซต้านะ มันถึงวันที่ หกธันวาเท่านั้นนะครับ อ่ะสำหรับใครที่แบบสุ่มได้ตัวมากี่บ้างแล้วเงี้ย ก็อย่าลืมมากด Transcendent นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันพลาด มันต้องมาเสีย เหรียญฮาโลลุงเองนะครับ หรือถ้าใครนะครับมีตัว Full Armor นะครับที่เป็นห้าบ้างห้าดาวเนี่ยก็น่าจะใช้ผ่านได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้มันถึกนะครับเวลายิ่งมันโดนตีเนี่ยส่วนด้วย ulti นะครับก็น่าจะผ่านได้เหมือนกันรวมถึงกันดั้ม จี พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับแต่ว่าน่าจะต้องสามบ้างขึ้นแล้วก็ custom เก้านะตัวนี้นะครับ ก็อาจจะผ่านได้เหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่ง่ายเท่าพวก S Gundam หรือว่าซาคุสองซาคุหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการเก็บฉายาของ Bishop Plan นะครับของกิจกรรม ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า Peach Montan สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับมันสามารถไปเก็บต่อได้นะเดี๋ยวตอนหลังมันจะมีปลดล็อกตรงนี้มานะครับ เนี่ยที่มันเป็น coming soon อยู่นะครับมันจะเป็น Master Battle นะครับตรงนี้มันจะมีฉายามาให้เราเก็บอีกรอบนึงก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวมันมีวนมาอีกนะอ่าโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องการอัปเดตแล้วก็ของรางวัลนะเดี๋ยวจะให้ไปดูกันดั้มตัว Origin สีเขียวที่เป็นตัวแจกนะครับว่าดีหรือเปล่าเนาะโอเคคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนละกันครับ หากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ